สวัสดีครับ ผมช่างชุ่ยนะครับ วันนี้เราจะมาทำ challenge สร้างเร็วสร้างไวกันครับ แต่ก่อนอื่นเลย เราต้องรอของจากร้านแปะกี้ก่อน เนี่ยผมสั่งไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ยังไม่ได้เลยโอ้ย
สวัสดีครับ มีของมาส่งครับพี่
บ้านนี้เลยครับ พี่บ้านนี้
มีของมาส่งครับพี่
โอเคครับ เรียบร้อยครับ โอ้ ขอบคุณครับ
ของช่างเนี้ยบเหรอน่ะ
ใช่ครับของผมครับช่างชุ่ย
สั่งไปเมื่อไหร่อ่ะ
สั่งเมื่อกี้เลยครับ Megahome ของพร้อมส่งฟรีส่งไวครับ
ฮัลโหลแปะกี้ ไม่เอาของแล้วนะ เดี๋ยวไปสั่ง Megahome ขอโทษแปะก็บอกว่าไม่เอาแล้วไง แค่นี้แหละแปะ
เพราะว่าช่างชุ่ยจะเปลี่ยนมาสั่งจาก Megahome ไม่ว่าจะงานใหญ่แค่ไหนก็ส่งเร็วหายห่วงช็อปเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมกาโฮม ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช
Megahome ของดีๆมีอยู่ในร้าน